ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาถึงบ้านดึก <laughs> นะคะก็เตรียมตัวจะอาบน้ำละนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอดีวันนี้เก่งก็แต่งหน้าไปแล้วก็ใช้แป้งที่มันค่อนข้างกันน้ำนะคะก็ได้โอกาสดีเลยมาเปลี่ยนแป้งใหม่เลยอยากจะมาลองตัวพิสูจน์ตัว cleanser นะคะของ Luminess ดูว่าสามารถที่จะล้างหน้าในขั้นตอนเดียวได้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยไม่ต้องใช้ remover เลยนะคะก่อนที่จะล้างนะคะเดี๋ยวเก่งลองเพิ่มอ่านะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราเราทาแป้งไปทั้งวันอะไรเงี้ยมันก็ไม่หลุดไม่อะไรนะแต่ว่าอยากจะรู้ว่าเออประสิทธิภาพของตัว remover เอ้ยตัว cleanser ของ Luminess เนี่ยมันจะช่วย ได้ดีจริงไหมนะคะถ้าเราเติมเข้าไปอีกเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาจะคลีนออกได้จริงหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวเติมให้มัน หนาขึ้นอีกดูนะคะ ว่าเอ้ยอ๋อเปื้อนอะไรเนี่ย เพราะว่าเออมันถ้ามันแบบว่าหนาๆนะคะมากๆจะออกไหม โดยไม่ต้องแบบ remover ออกเลย คือถ้าแบบว่าดูด้วยตาจริงเนี่ยจะรู้ว่ามันหนานะ เออ แต่ว่าในกล้องเท่าที่เก่งดูเหมือนมันไม่ค่อยเห็นใช่ไหม คือปกติอะเราจะเก่งจะค่อนข้างแบบว่าไม่ค่อยได้แต่งหน้า แต่ถ้าได้แบบวันไหนไปงานหรือไปคุยงานแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็จะต้องแบบใช้แบบ ตัว remover clean ออกอะทั้งตาทั้งคิ้วทั้งอะไรเงี้ยทั้งปากจนปากแพ้แล้วเนี่ยคือแบบว่าหมดไปกับแบบพวกเครื่องสำอางพวก ไอแต่งหน้าเยอะมากนะคะคือแบบพอเปลี่ยน remover ทีนึงเนี่ยไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะพอเปลี่ยนทีนึงมันก็จะแพ้อะแต่ตาอย่างเงี้ยบอบบางมากเลยแล้วก็ปาก ลิปสติกเนี่ยใช้ลิปสติกบางทีแบบยี่ห้อดีนะแต่ทำไมมันแพ้ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะคะคือเป็นคนแพ้ง่ายมากนะคะแต่ว่ามาใช้ตัวเนี้ยของของ Luminess เนี่ยก็ไม่แพ้นะไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวเอ่ออันนี้เรามันเริ่มแห้งแล้วอ่ะนะเดี๋ยวล้างออกเลยแล้วกันนะคะก่อนล้างออกก็เดี๋ยวล้างมือก่อนนะคะมือแล้วนะคะล้างมือแล้วก็เดี๋ยว คือที่บอกว่าต้องล้างมือให้สะอาดเพราะว่าถ้าเกิดล้างมือเรามันไม่สะอาดอ่ะ เออแล้วเราก็มาแบบว่า บีบ cleanser ใส่มือแล้วก็มาล้างหน้านี่มันก็ ไอสิ่งสกปรกที่ควรจะหลุดออกไปใช่ป่ะมันก็มาแบบอยู่ที่หน้าอืมมือเราก็จับสารพัดใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะแล้วก็ ล้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะบีบตัว cleanser นะคะของเขาเนี่ยจะเป็นเป็น หลอดแบบนี้แล้วมันจะมีรูเล็กๆเหมือนแบบเหมือนเหมือนกระป๋องแป้งอ่ะเออแล้วก็หมุนนิดนึงนะคะแล้วก็บีบใส่ นิดเดียวพอนะคะอย่าเยอะเพราะว่าแบบบางทีแบบเราไม่รู้ว่าบีบแบบ ไหลทะลักออกมาเลยอย่างเงี้ยนะคะก็เสียดายอืมเสียดายของนะคะ ก็ตีให้เกิดฟองนะคะตัวนี้จะดีมากเลยคือเวลาเราโดนเราเอ่อล้างมือสะอาดแล้วนะคะบีบตัวเจลนะคะลงมาแล้วนะคะแล้วก็ผสมน้ำนะคะมันจะมีตีให้เกิดฟองนะคะฟองเนี่ยก็จะเป็นแบบ เนี้ยคล้ายๆวิปครีมนะคะเบาๆนะคะไม่เยอะมาก ก็ไม่หนักหน้าด้วยนะคะเวลาล้าง ตีให้เกิดฟองแล้วเอาฟองเนี่ยค่ะ มาล้างนะคะเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเออลูมิเนสจากเจเนสเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มข้นนะเออไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะคะใช้นิดเดียวก็พอนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลูบออกเนี่ยคิ้วคิ้วหลุดละนะนิดเดียวเองนะคะไม่ต้องลูบเยอะเลยนะคะไม่ต้องเอ่อล้างเยอะเลย นะคะแล้วก็เอ่อ เข้าปากเลย แล้วก็เขาบอกว่านะคะเวลาล้างหน้าด้วยตัวนี้นะคะก็คือให้ล้างลงเพราะว่ามันช่วยล้างแบบตามแนวขนน่ะนะคะ ล้างลงอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเมื่อกี้คิ้วดำๆอ่ะหลุดเลย ตาก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่แสบตาด้วยนะเออ สำหรับตัวนี้นะคะมันจะพิเศษตรงที่ถ้าเกิดว่าเรามีสิวเซียนนะคะตรงจมูกกับตรงคางนะคะ เราก็ใช้วิธีการหมุนวน หมุนวนอย่างเงี้ย วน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 อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คางนะคะ ได้ สังเกตได้เองนะประมาณสอง สองสามวันนะถ้าทำอย่างเงี้ยนะถ้าทำอย่างเงี้ยทุกวันนะคะสองสามวันนะคะก็จะเห็นเป็นแบบสมมติคนที่มีสิวเซียนมันก็จะเป็นแบบตอตออ่ะหลุดออกมาเป็นเม็ดๆนะคะตรงตรงคางตรงจมูกเงี้ยค่ะหลุดออกมาเห็นไหมคิ้วหายแล้วเนี่ยเมื่อกี้คิ้วดำปื้อเลยคิ้วเนี่ยเก่งทาเก่งเขียนคิ้วแล้วก็อ่ะหยดเลย เขียนคิ้วแล้วก็ปัดไอ้ตัวปัดคิ้วด้วยนะซึ่งปกติอ่ะมันมันล้างออกอย่างเงี้ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี้ยติดขนตาด้วยก็จะมีกาวขนตาอยู่ แต่ไอเนี้ยกาวมันหายไปแล้วอ่ะ หลุดละ นะคะหลุดละ อ่ะนวด นวดอย่างเงี้ยค่ะ นะคะแล้วก็เดี๋ยว ล้างหน้าออก อืมสำหรับเอ่อถ้าเราล้างหน้านะคะ อืมออกมาละเห็นไหม เกลี้ยงเลย นี่นะคะ อืม สำหรับเวลาเราล้างหน้าออกนะคะ ก็ให้เราแบบว่า เอ่อ ล้างน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้ตัวเจลล้างหน้าเมื่อกี้เนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อตัวเจลล้างหน้าเมื่อกี้เนี่ยมันเข้มข้นนะคะ มันก็จะช่วยแบบเหมือนกับเอ่อขับเอาตัวที่มันมันมันอุดตันตามรูขุมขนเนี่ยนะคะออกได้ เราก็ต้องใช้น้ำเปล่าค่ะล้างเยอะๆนะคะ เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าเอ่อหน้าผากนะคะ คิ้วแก้มเนี่ย คือมันออกหมดแล้วอะ อืม เมคอัพเมื่อกี้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่า จบตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย ตั้งคือ cleanser ในในตัวเดียวเลย เราไม่ต้องมา remover ไม่ต้องมาล้างตาล้างปากล้างอะไรก่อน แล้วค่อยมาล้างโฟมอะไรเงี้ย มันหลาย step หลายขั้นตอนนะคะ ประหยัดเวลาประหยัดเงินด้วยนะคะ ก็อ่อนโยนมากนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะประหยัดเวลาประหยัดเงินนะคะ เก่งก็แนะนำว่าตัวนี้เนี่ยดีมากเลยนะคะ ลองหามาใช้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ